ครับมากับพ่อใหญ่ครูแก่เลยสารนะครับเด้อมื้อนี้มาคือเก่านะครับไปที่อีสานบ้านเฮา มาหยังระบาดนี่พ่อใหญ่เฮ็ดหยังก่อนนี่
เก็บเขียดน้อยครับผม
เขียดน้อยครับเด้อพ่อใหญ่หาเขียดน้อยครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปใส่ละ
ใส่เขียดน้อยครับใส่นั่น นั่น
นี่ไปละ โอ้
เดี๋ยว
มาท่านมาท่านมาท่าน หาไปหาไปตามนี่นะนี่ทีมงานนะครับเริ่มมา3 4 5คน
พี่แกะน้ำพี่มาแกะน้ำพี่
เก็บเลย มาทั้งแก่น้ำพี่ไปอยู่แก่น้ำใกล้มา
เดี๋ยว
เอาบ่เต้นออกบ่เปิดฝาไว้
พี่มาให้ เนาะ
ฮะ
มือกับงุมไปน้ำ
เก็บไว้นั่นพี่มาเบิ่งพี่
มือก็จับหมอแบบนั้นดิ
มันนี่
โอ้ต่อใส่หัวแต่ตัว
บ่มีมือบ่
มันบ่มีอันนี้
มีหมอเพิ่นบ่มี
พี่มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งนี่
เบิ่ง
โอ้ ไม่
เปิดลง
มันหลายอยู่ดอกมันหลายอยู่ ครับครับครับ โอ้มันอยู่นั่นจริงมันจะอยู่ด้วยนะครับ
นี่
แม่นี่มันแย่เขาได้ป้อม
มันอยู่ใน
อ้
นี่
เอาจับไฟแน่น
นั่น
โอ้ตายตาย
เดี๋ยว
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้ายหนอเอาบ่เห็นหรอกมันบ่ทันดอกจังซี่
พี่มาอีกตัวหนึ่งมาเบิ่งนี่
ไปเบิ่งเพิ่นอยู่หนูเขียดใหญ่ไปละพุ่น
อย่าฟ้าอย่าฟ้า
โอ้ยเขียดใหญ่
จะเอาได้เนาะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ยบ่ได้ดอก
อย่าฟ้า
โอ้ย
อย่าฟ้า
มันตื่น
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอ้ยตม
เอา
เจ็บค่อยๆเจ็บ คนนั้นก็พ่อไปแว่จน นางลงในแม่ไรเจ็บ
โอ้ยเก็บตายอยู่หั่นละตายเอา
เต้นไปเต้นไม่ละ
บ่มีหัวไปบ่มีหัวไปหยังล่ะพุ่น
เอานี่เอาวันนั้นมา จากนี้แนวหานหัวนี่
บ่ถนัดหักหัว
บ่
โอ้ยไปโทรศัพท์แจกแม่
ก็มือ ไปน้ำมือละบ่ไปไกลดอกเต้นกลับไปกลับมานี่
ไปมาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ นี่ ในหลืบ
มันอยู่ในหลืบเลยครับ
นี่สองตัวนี่
อีกเจ้ามาหาพ่อใหญ่หนูนี่แดง
นั่น
ครับ โอ้นี่ครับแต่
ใส่ขวด นั่น
อ๋อใช่
นั่นนั่น
เต้นตำขาเด้งเด้งเนี่ย
นั่น
โอ้ยบ่ทันดอกคุณเอาไปแล้ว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 
<laughs> ยายผิน สองตัวแย่งกันอยู่
เขียดที่โม่
เขียนนั่นก็เก็บไปเลย เอาเบิดละ มาหาเขียดได้บ่ได้มาหาแม่งเลย
มือไว้ค่ะ
มันเป็นนั่นเหลือบไหม
แง่โอ้มันลง
มันลงหมองมันแตกแง่เอามันเต้นขึ้นมาก็ต้องเจ็บ
จักแล้ว
พี่ กัน
คือบ่จ่อหูย
ไปแล้ว
แต่พอแต่แม่เขาเอา
ใส่
มูนี่ดิ
โอ้ยบ่เห็นมือ
นี่ นี่ตัวนึง
โอ้ยนี่นะครับพี่น้องนะครับดูครับ
เนี่ย
นี่ครับพี่น้องนี่เห็นไหม
ว่าอย่างนี้
เดี๋ยวก็ค่ำนี่เนาะ
จับ
โอ้ย
บรรยากาศ
บรรยากาศ
ฝนจะว่ามาเลยฝนเลย เอาไป
เขียนหน่อยครับเขียนหน่อยครับ
นั่น นั่นนั่น
เอาเห็นไหมครับพี่น้องนี่
กุ๊บ
โอ้ย
นี่ตัวนึง
เขียนหน่อยนะ
เดี๋ยวนะ นั่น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 
โอ้
นั่น
โอ้ครับครับหลายครับครับครับพี่น้องพี่
นั่นนั่น ครับ
อืม อ๋อพี่เต้นใช่ไหมแล้ว
เดี๋ยวจะพาเอาใส่ขวดให้กัน นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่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 
ไง โอ้
หลุยมือเดี๋ยวแป๊บเดียว
มันอยู่นี่เห็นไหมกัน
พี่
คนไปแล้วครับ
อย่าไปใส่กลับไปกับไม้เดี๋ยว
เต้นกลับไปก็มาบางครั้งนี่ก็ได้มานี่บางครั้ง
กลับไปกับไม้ เดี๋ยว
เอาบ่ต้องไปนั่นมันอย่าเพี้ยนพี่
ยัง เว้ย อย่าไปห้านมันเดี๋ยวมันก็ออกมาจากท้องผุ่นมาหาอยู่แล้วน้ำนี่ไหม
อืม
เดี๋ยวพี่
อืม อืม อืมนี่ครับพี่น้อง มันไปแล้วนี่ครับ นะครับนะครับพี่น้องมาตามนี้เลยครับ
นี่
โอ้ย
นั่นตัวนึง
เต้นเต็มหลาย
นี่ครับพี่น้อง
นั่นตัวนึงพากันไว้น่ะ
นี่
นั่นพอบ่อย
โอ้ยตาบดีเว้ย
ตาผู้เฒ่า
เอ้าหลุดมัน
เอา เดี๋ยวเอามาพี่
มันค่า
ครับเดี๋ยวไฟบ่แกล้งไฟบ่คบกัน
อืม อืม
ไฟบ่คบกัน
โอ้
นี่พอบ่แว่อยู่นี่
ครับครับ
เนี่ย
อืมอ๋อ
เอาใช่ นั่นตัวนึง ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บบ่ต้องไปไว้
อืม
มันอยู่รอน้ำ
โอ้นี่หลายเลยพุ่นน่ะพุ่นอยู่รอน้ำพุ่นก็
เต้นลงเรื่องแตกวัด
อืม ตามแล้วครับตามแล้วตามแล้ว
เอาสร้าง อันนี้เก็บบักข้ามนี่ ค้างเลี้ยงนี่
อืม
ข้าค่ำมันโดนเห็นทีนึง
ครับครับครับ โอ้นี่ครับ
นั่นเต้นออกอีกแล้ว
โอเคครับครับครับ
ขาคำ
โอ้
ว่าจับคู่ผิดแล้วเด้อบาดนี่
อืม
มันต้องนี่กับผู้ชายเด้
อืม
นั่งเอากับหมอง
ไอ้คู่เขียดน้อยพลาดไปถึกดากงามงอนนี่
อืมนั่นแหละยายแดง
เอามองหันก็เป็นตะหลายแท้
โอ้ยับไปพูด
ไหนครับ
เอามันหลายอีหลีเด้
หาไป น่าฟัง
เต้นตำ
แต่ เอามันก็ออกจากมันแตกไงเด้
มัน
มันอยู่ในหูมันมันนั่นนะ
บ่เห็นหุงก็ยังว่า
เอาไม้น้ำไม้แง่มันออก
บ่มีไฟน้ำมูลบ่เห็น
อืม
แต่เพิ่นสิได้ว่าบ่
โอ้สิเป็นหมื่นเขียดก็ได้
เอา
อืม
โอ้เด่นเขามือเลยวะ
อืม อืม
มันสอนบ่ได้มันบ่แม่นหม่องเดินนี่ตัวนึงนั่น
นี่
นี่
อืมอืมนี่ครับครับเขียนน้อยครับเขียนน้อยครับโอ
หลายเด้
้ หลายคักหลายๆก็เอาเต็นมาอีกแล้วเต็นมา
เป็นกำลังออกมา
โอ้ไปแล้วไปแล้วทุกคนเต็นไปแล้ว
ตื่นแล้วก็ตื่นแล้ว
พี่
อ๋อครับด้วยครับ เขียนน้อยเขียนน้อยเขียนน้อยโอ้
นี่ผินคู่พ่อ
หลายคักว่านี่
ต้องเก็บเอา
หลายคักหลายคัก ไปบุคคล
ไปพ่อกัน
บ่พอกันนั่งอยู่กับที่น่ะบ่ไปมันเต้นไปเต้นมาดอก
นั่นโอ้นี่
มาเต้นจะตาคนน่ะตาแล้วเอาไปแล้ว
เอาละ
มันไปแล้วไปแล้ว
เต้นออกมันแตก
เอือก
มือหนามาไต่ตะเวนเนาะ
โอ้มืออะไรมันเอา
อืม
เกียดหน่อย
อืม
ก็บ่เว้นบ่ได้เด้เฮ้ย มันต้องเดือกจักหน่อยมันจังออกตา
อืม
แป๊บดู จะรีบตุ่มแต่มีไฟมัน
อย่าไปอีก
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
นี่
ไปแล้วไปแล้ว
เห็นหุ่งกับมันขั้น
โอ้ยหน่อยหน่อยเถอะ
เอา ลูก
เอาเต้นกันพี่บ้านนี่ โอ้ยเต้นกันสิเข้าปากพี่ ว้ายยังบ่ทันสุกเลยดิบๆซะว่าฮะ
เล่นเรามากหน่อยมึงด้วย
แก้มไปเล่นบ่
ยำ
เอาครับครับครับนี่มา
ได้ล่ะ
ครับ
มาตำหลัง
เอาใส่ไป
เอาไม้น้ำเลยเอาไม้น้ำยังไงเดี๋ยวมันลงหูไหม มันถอยลงหูไหม
เจ้าคุณว่าใส่หัวไฟ
บ่มีสาย
นี่ไงพอบอกไปแว่อยู่นี่ นี่มันแง่บ่ออก
เอานั่งอยู่กับเทียนเราบ่ต้องไปใส่
โอ้ยถ้าสิอ้อมน้องนี่บ่ ได้เป็นคู่
มาครับเด้อ
นี่ขึ้นมา
นั่งอยู่หั่นละยายเพิ่นอยู่ใต้เงาไม้
นั่งวนไปวนมา
เงาไม้น่ะมันสิเต้นเขาเงาไม้น่ะพอดี
ตะปอตะแปะอยู่นี่
เออ
เนี่ยเห็นบ่น่ะ
นี่เออนี่มานี่นี่นี่เก็บ
เต้นของเก่งก็เถอะ
มันก็
โอ้ยมันก็ลง
เขียนน้อยแม่ผู้ตู้ผู้นี่เต้นเขาเก่ง
แม่นโอ้ตัวดีแท้
เอา
ลงมามาพ่อผู้เดียวนะห้วยหมู่นั่นก็สิบีบแกรถเอิ้นใบไวแท้ว่ะ
โอ้ย
แล้ว
บ่บ้านหอมน้องเด้นั่นฮอก็ฮ้อนหั่นผู้เดียว
เบิ่งเข้าไปนี่แหละ อันนี้เอาไหมล่ะเอาไหมเอานั่นนั่น
นี่คือเรื่องเงาไว้นี่
อืม
มัน
เอา
ก็หา
ยายแดงบ่ได้บ่ยายแดงตาบ่ดี
บ่เห็นหัว
อืม
ดิ้นเหล่ามาเฮ้ยบ่ถือขวดเหล้าลงมาน้ำบ่
แม่นอยู่ขวดเราเบิดแล้ว
ในหู
อืม
แปลมาใหม่เร็ว
ปวดนี่มีไฟอยู่เดียวก็ได้
เอาเข้าไปแล้วตื่นเข้าไปแล้วหั่นละเอาเข้าไปแล้ว
อ้าวเข้าไปในหำพอละ
แยกออกแม่ละปูมันเข้า
อืม
เออเห็นแต่หัวโผล่แวะเอาไม้มาจิ้ม
กลับขึ้นมาอีกยังกลับขึ้นมา
ว่าย่างไว้ย่างมาอยู่นี่เราบ่ได้ไปใส่ด้วยนี่
อืม
นั่นไปแล้ว
เออ
ยืมหมอบอกเขาบักกลางเด้อ
เอาจังหาไม้ล่ะมันเต้นออกมาเต้นเขาเต้นเขาออกออก
มื้อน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 ซื้อหมอไหม โอ้ยบ่ได้ตั้งใจมาเนาะ
อืม
ใกล้
มีปลาปลาก็มีพร้อมด้วย
เปลี่ยนแล้วครับมันเต้น
โอ้เตือดบ่
เต้นลงน้ำมื้อนี้
อืม
แดงหินหินอยู่ในเรือพุ่น
โอ้ยเนาะครับมัน
นั่น
เต้นมากครับ
ทอดแกงนี่เป็นแน่นี่ลืมแกงนี่นี่ อีแต่เว้นขึ้นบ่รู้เรื่องนี่นี่ นั่นเอาไหมเอาไหม ไอ้ปาด
โอ้เขียดตะปาดนี่นะครับ
อวดอวดอวด
ครับเขียดนี่เลย
ตะปาดเขียดตาปาด
นี่แดงจอใหม่มันแย่มัน
เอามาแง่น้ำ
เออ
อยู่สูงก็มีเด้แต่ว่าเอาแล้วน้ำกัน
เต้นขึ้นไปพุ่น ลงมานะ
นี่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 อยู่ฟากไม้นี่
ไป
นั่นนั่นเลยเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยตาบ่เห็น
ไปละ ทางพุ่นมันจัง กว้างทางนี้มันแคบ
โอ้ยเต้นสวดสวด
ไปทางมันกว้างพุ่นทางโมพุ่น
บ่ามันเต้นลัดอยู่ทางพี่ละลัดไป
มันแตกไหลวะพี่
ลัด เต้นไปลัดไปทางไหนผู้นั้นเก็บเอามันไป
แม่มันเต้นสวดสวดที่มันหัน
เอา
ไหนล่ะ
ขีดสองขีดเด้อ
นี่เต้นไปทางนี้แล้วก็
ครับผม โอเค
เต้นไป
เขาเนี่ย
เอาไฟก็ดับตรงนั้น
มันได้พุ่นละสองขีด
กับผู้หนึ่งถือนั่นให้นั่นถือนั่นให้นั่นยายแดงเป็นผู้ถือขวด
เอาลากหนีกันนะ เออมันเข้าได้ปลาพี่ ไหลสวดสวดพี่ นี่นะ มันบ่เห็นหูโอ้
เอาไปแล้ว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 มันบ่
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวขึ้นมาลูก
ว่าจะไปแล้วแล้วโอ้ย กูบ่ถือแล้วล่ะ
ไม่เห็นหง
คนมีไฟกับคนบ่มีไฟมันบ่คือกันเนาะ
เอาไปใช้อีกแล้วบ่มีกันนี่โอ้ยแบตเตอรี่เบิดพอดี
บ่เห็นหู
เอาครับพี่น้องนะครับเนาะเขียดหน่อย
เจ็ดน้อยเจ็ดน้อยครับ
เอาเขียดหน่อยตามนี้นะครับนี่ทีมงานนะครับ
ใส่ดอก เต้นนี้หมดล่ะ
เอาเต้นมาพี่ทั้งพี่เก็บเต้นไปพุ่นทั้งพุ่นเก็บไหมไล่มา
เงาเงา
เต้นไปเต้นมาเนาะ
โอ้แต่เจ้า
โอ้
ขึ้นมาเป็นคนเต้นออก
โอ้คือดีคือว่า
ไปตามนี้โอ้เอา
มันแตก
มันเต็มแล้วบ่นี่
ฮะ
ที่เต็มแล้วเพิ่นนี่
ฝีมือเนาะ
โอ้ยไอ้ปิ่นเต็มเลย เต็มขวดเลย <laughs> เก่งเอาว่ะ <laughs> ฝีมือก็กันด้วยนี่ตัวนี้ไหมเอาขวดใหญ่
มันเอาข้อมูลใส่บ่
<laughs> อ้าย
อ๋อ
ก้านก็บอก
มันมีครับมันมีครับ
รุ่นนี้โอ้ตัวใหญ่ครับนี่เกินมากสิครับพี่น้องนะครับพบกับแก่ไรสารนะครับหากินแบบอีสานหลายครั้งด้วยครับนี่เต็มเลย เต็มเลยครับ
ตัวหน่อยไม่ต้องเอาเนาะ
ตัวน้อยตัวใหญ่เอาเบิ้ลแหละ ครับครับ
โอ้หลุดมือ
โอ้อันนี้มันมีไฟ
บ่มีไฟบ่เห็นดอก
เห็นนะเขา
แย่งมาทางพี่กันนะเธอ ว่ามันเห็นเขียดน้อยเต้นยาวๆอยู่
แล้วเต้นอยู่ล่ะมันบ่เห็นหง
บ่เห็น
นั่นแหละแม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่ตัวนี้
กูบ่ทัน
มันกูบ่ทัน หันหน้าใส่
บ่มีไฟบ่เห็นหูเนาะ
ครับพี่น้องครับพบผู้แก่ครับขอบคุณหลายๆนะครับเรื่องติดตามนะครับผม
โอ้ยหาหน้าไป แจ๊กพากูไปใส่มาใส่โลดแต่ละมือ
มือนี่พามาสู้ดง
ไปหาเก็บมอง
เฮ็ดแต่แนวบ่
เหงื่อแตก
เคยได้เฮ็ด